อะไรกันครับเนี่ยทุกคนนัดแค่เป็นหวัดเองไม่ได้เป็นไรซะหน่อย เฮ้ยพี่เอก็เอาเขาด้วย
อืมก็พี่จะจะพี่ไม่ได้รังเกียจนะนะแต่ว่าพี่ไม่อยากป่วยตอนนี้อ่ะพี่ว่า นัดกลับไปทำงานที่ห้องนัดดีกว่าไหม
โอ้พี่เอนัดหายแล้วและอีกอย่างนัดไม่ได้เป็นฝีดาษลิงครับ
เออพี่นัท รู้ไหมคะว่าฝีดาษลิงนี่เข้ามาในไทยแล้วนะคะ
รู้พี่รู้พี่รู้พี่รู้แต่ที่แน่ๆพี่ไม่ได้เป็น
เออพี่อ่านจากข่าวมานะเขาบอกว่ามันสามารถติดต่อได้ด้วยระบบทางเดินหายใจอ่ะเพราะถ้าหากว่าเราไอหรือจามใส่กันน่ะมันอาจจะติดเชื้อได้นะ
ครับนัดรู้พี่
อืมจริงๆเวลาพี่นัทออกไปข้างนอกค่ะพี่นัทต้องแบบใส่แมสแล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
แต่พี่ใส่แมสแล้วสิวขึ้นนะแอมโก
สิวขึ้นก็ต้องใส่ค่ะพี่นี่ค่ะ
แต่ตอนนี้อยู่บ้านไหมล่ะ
เดี๋ยวนะถ้านัดไม่ใส่แมสนะพี่กับแอมโกะต้องขอตัวออกห่างจากนัดเลยนะ
เอ้าทำไมอ่ะพี่เอ
ก็ นัดไม่ใส่พี่ไม่ได้รังเกียจนะนะแต่พี่ไม่อยากป่วยอ่ะ
อืม
ไม่อยากติดเชื้อ
งั้นไปด้วยค่ะ
แอมโกะ
นัดไม่ได้เป็นอะไรทุกคนไม่ฟังกันบ้างเลยอ่ะ
อืม
Healthy Home เพราะสุขภาพดีๆ เริ่มต้นจากที่บ้าน